สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้บุญรอดดั้มทีม ก็พามาดูทีมงานเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเรืองแสง หรือว่าทีมงานหัวหน้าจร๊ยจอมโหดครับ นี่วันนี้ทีมงานมากันครบเลย5 คัน เทไม่ไกลครับเทใกล้ๆนู่นดำกรีนขี่มาฝุ่นตลบเลย ไอ้ที่ตรงนี้ก็ไม่ที่ของใครครับ ที่ของบริษัทของเรืองแสงเองครับ ไม่ใช่มาทำการขุดสระนะ มาลอกเอาดินตรงนี้ออกครับเพราะว่าปลูกต้นไม้ไม่ขึ้น ก็จะลอกลงประมาณ50 เซนครับ เพื่อจะเอาหน้าดินมากบแทนกับคืนครับ ตรงนี้ปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นนะ ก็เลยลอกออกครับลอกแค่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวหมดแล้วก็จะไปขุดที่อื่นต่อ เราก็ไม่รู้ว่าขุดที่ตรงไหน เดี๋ยวเราค่อยตามไปครับแต่ตอนนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน ขุดที่ของเท่าแก่ครับของเจ้าของบริษัทเรืองแสงฮะ นี่ฮะดูสภาพครับ จะปลูก อะไรแต่ทีก็ปลูกไม่ขึ้นครับ ต้องหาปุ๋ยหาขี้ไก่มาโรยฮะ ก็เลยตัดสินใจ ลอกออกดีกว่า เดี๋ยวจะหาหน้าดินมากบกลับคืนครับ นี่ ก็เหลือไม่เยอะหรอกเหลือแค่ ตรงที่แม็คโครนะฮะ มากันครบทีมเลยครับวันนี้5 คัน เมื่อเช้ามาไม่ทันได้ข่าวว่า ย้ายเจ้าปีศาจมาทันเลอร์แต่แข้งข้างครับ คลิปนี้ก็เลยไม่ได้เขา ดำกีนได้เพราะดำกีนติดตามตั้งแต่เช้าแล้ว บุญรอดมาไม่ทันครับ ย้ายแม็คโครมาครับย้ายเจ้าปีศาจมาตะแคงข้างครับตรงปากทางที่จะเข้ามาที่นี่ฮะ ที่เทก็เทที่เดิมนะครับ ที่เดิมนะครับที่เมื่อวานนี้ แต่วันนี้มาเอาตรงนี้ก่อน นี่ครับคือสภาพที่ลอก ตรงนี้ก็คือเจ้าคุณปูเคยมาขุดแล้วครับที่ว่ารูปเม็ดถั่ว ก็ที่เดียวกันครับตรงนี้ วันนี้ตักไม่ได้หยุดเลยฮะหัวหน้าจร๊ยเรา วิ่งใกล้ๆกับรถ5 คัน นานทีเจอแบบนี้ทีฮะ อ้าว นี่ครับ วนไปเรื่อยๆวันนี้คงจะได้หลายๆเที่ยวอยู่หรอกบรรดาหกล้อดั้ม วิ่งใกล้ๆขนาดนี้ แต่เสียดายตรงที่ว่ามันมีน้อยเกินไปฮะ เดี๋ยวหลบทางให้เจ้าสังกัดก่อน จะเข้าไปช่องไหน เลือกเอา เดี๋ยวได้งานสองต่อเลยหกล้อดั้มนี่ ขุดตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวต้องหาหน้าดินมาใส่กลับคืนอีก โอ้ทำให้บรรดาหกล้อดั้มยิ้มกันเลยครับ ได้งานสองต่อเลยงานนี้ขุดออกแล้วก็มาถมกลับคืนครับ ปลูกไม่ขึ้น ดินไม่สวย ออกแล้วเต็มแล้ว ตรงนี้สมัยตะกี้คงเอาพวกดินดานะครับ หรือดินก้นสระ เอามาถมครับตรงนี้ ถอยมาครับถอยมา เอาตรงไหนเลือกเอา วันนี้ คันนี้สงสัยจะเป็นเสียเนตรขับเองครับเจ้าของรถ ฝนฟ้าอากาศวันนี้ครึ้มครับ มีโอกาสที่ฝนจะตกได้ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหน แต่ครึ้มฟ้านี่ครึ้มมาตั้งแต่เช้าแล้วครับนี่ ไม่มีแดดเลยครับวันนี้ ดูท่าทางแล้วคงจะไม่รอดนะวันนี้ ถ้ารอดได้ก็ถือว่าเก่งฮะ แต่คิดดูว่าจะตกแค่ตอนไหนแค่นั้นเองครับฝน เหลือไม่กี่สิบเที่ยวหรอก เต็มที่ก็น่าอยู่ประมาณอีกแค่10 กว่าเที่ยวก็จะเสร็จแล้ว จะย้ายไปไหนต่อเดี๋ยวเราติดตามมันครับ บ่อเมื่อวาน ที่ขุดสุดบูมน่ะเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว โอ้ บางที่ก็แข็งนะครับบางที่ก็จะน่วมหน่อย สงสัยตอนนั้นมาเอาดินเปียกมาหรือเปล่า นี่ ให้ดูครบทุกคันเลย วันนี้กับทีมงาน เรืองแสงครับ ระวังนะเขาอุตส่าห์ขุดหลุมปลูกต้นไม้ไว้ อย่าไม่เผลอไม่ใช่เผลอขุดไปล่ะ เทรลเลอร์ไปไหนไม่รู้เมื่อเช้า เห็นจอดอยู่ สงสัยต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างแน่เทรลเลอร์เนี่ย ถึงไม่เห็นจอดธรรมดาต้องจอดคู่กับแมคโครครับจอดใกล้ๆกัน เพราะว่าทีมงานนี้ไปเช้าเย็นกลับครับ ไม่มีการนอนพัก ที่ขุดหรือที่ขุดบ่อนะฮะ ออกนะ ที่กว้างเยอะแยะหมดครับ จะเข้าช่องไหนก็เลือกเอาแต่เลือกจะเข้าทีละคัน ตักแต่ละคันแต่ละคันนี่ ใช้เวลาไม่นานนะบุ้งกีใหญ่ๆขนาดนี้ แป๊บเดียวเต็มครับ นี่ก็เพิ่งประมาณ 3-4 โมงเช้าเองเพิ่ง4 โมงเช้า ขุดไม่ถึง2 ชั่วโมงเสร็จแล้วครับบริเวณนี้ เจอเจ้าปีศาจไปหัวหน้าโจยไปกับการลอกลง50 เซน จะเสร็จแล้วครับตัวนี้ เราก็ได้เห็นการทำงานของ หัวหน้าจร๊ยจอมโหดแล้ววันนี้กับการลอกหน้าดิน พื้นที่ของบริษัทเองครับเอาออกเดี๋ยวหาหน้าดินสวยๆมากบใส่คืนครับเพื่อจะได้ปลูกต้นไม้อะไรได้ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มทีมครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ